โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กันใน map Anime Guardian นะครับผมก็เป็น map ใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะลงคลิปไหนก่อนจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปที่ผมน่าจะ รีวิว map หรือเปล่าผมน่าลงคลิปรีวิว map ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ map นี้เป็นแบบคนไทยนะครับคนสร้างเดียวกับ Rock Fruit นะครับผมประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเรื่องการ อธิบายอะไรเงี้ยผมทำคลิปเอาไว้แล้วแต่ไม่ใช่ว่าจะลงตอนไหนเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกผมตัดอันไหนเสร็จก็นั่นแหละลงก่อนนะครับ <laughs> ตัดอันไหนเสร็จก่อนก็ลงนั้นก่อนนะครับผมอ่ะก็อันนี้ผมทำการนะครับไปนั่งสุ่มมานะครับเล่นๆนะก็ได้ตัวลับมานะครับตัวลับในเกมนี้เป็นประมาณ 2-3 ตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ครับ ต้องไม่แน่ใจว่าโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมได้มาแล้วนะครับนี่ ชื่อว่า Satalan นะครับผม Satalan ก็เดี๋ยว Satalan โอเคมาทุกคนเรามารีวิวกันเลยแล้วกันแล้วก็ทำการวางตัวปั๊มตังยนต์ครบแล้วนะครับแล้วก็อัพตันแล้วด้วยนะอ่ะเรามาลองกันเลยก็ว่าเป็นยังไงนะครับตัว Satalan ซึ่งผมไม่ได้เป็นตัวเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้เลยครับแล้วก็เสื้อผ้าเอ๊ะเสื้อผ้ามันก็คุ้นๆอยู่นะแต่แบบจำชื่อไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอวางตรงนี้ละกันนะครับโล่งๆดีนะ วางเลยนะครับใช้ตังที่ 2,000 นะอันนี้คือยังไม่มี perk กันเลยนะครับแต่เวล4นะ โอเคตังนะครับผมเปิดมา stat ที่ ผมว่าแปลอังกฤษดีกว่านะ <laughs> อ่ะ damage นะครับผม 2,128 นะครับวิธีการตี7วิระยะ25นะครับผมขั้นต่อไป 1,000 นะครับ อ่ะ damage เพิ่มมา 4,200 นะครับระยะเท่าเดิม ระยะวิเท่าเดิมนะครับระยะก็เท่าเดิมนะครับอัพต่อนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะ ลองดูครับตียังไง ก็เอาหมัดต่อยปกตินะแต่ถ้าเราอัพขั้นนี้นะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน skill แล้วนะครับลองดูนะ เฮ้ย เชี่ย มันตี AOE เหรอ เฮ้ยรู้งี้น่าจะขยับมาตรงนี้หนึ่งนะเนี่ยมันจะแบบว่ารอบตรงนี้เลยนะ ไม่เป็นไรอะ damage ก็ประมาณนี้ 5,900 นะวิธีการตี8วิระยะ37นะครับผม ขั้นต่อไปนะครับผมนี่ damage ที่ 6,800 นะครับ วิธีการตี8วิระยะ40นะครับขั้นต่อไปครับเปลี่ยน skill ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ เฮ้ย นี่มันตัว AOE ชั้นดีนี่หว่า เอาไว้เปลี่ยนแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะถ้าว่ะเมื่อกี้ลืมพาดู ถ้ามันเดี๋ยวอัพตัวนี้ก็อันนี้นี่ ตัวนี้ยังไม่ได้อัพนะครับเราลองอัพดูว่าถ้ามันตี AOE เป็นไงนะ นี่ครับตี AOE ใช่ปะปิดถูกตัวปะวะ <laughs> ถูกปะวะถูกแล้วมั้งนี่ครับ ประมาณนี้ ทำไมเอฟเฟกต์ไปอย่างนั้นวะผมเปิดเอฟเฟกต์ครบใช่เหรอวะ เอฟเฟกต์ก็เปิดนะ ช่างมันเถอะนะ อ่ะอันนี้ต่อแล้วกันนะ ขั้นต่อไปครับ 12,000นะครับผม ตันแล้วนะ damage สูงสุดนะครับ อันนี้ก็เป็น damage สูงสุดแล้วนะครับ มีทั้งหมด7ขั้นนะครับ ก็มีทั้งหมด7ขั้นนะครับผมก็ damage สูงสุดอยู่ที่ 9,590 นะครับ วิธีการตี5วิระยะ 45 นะครับผมเป็นตัว AOE นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับผม ชื่อโคตรดี <laughs> อย่างนี้ต้องวางตัว slow ตรงนี้หน่อยตัวหนึ่งนะครับ นี่ เอาเรื่อง วางตัว slow ไปตรงนี้นะครับ เฮ้ย ด่านนี้ก็บอกกับพี่แกอยู่เหมือนกันเนี่ยด่านนี้ เอาเรื่องเอฟเฟกต์อลังการเหลือเกินนะครับ ไม่แน่ใจว่าวางได้กี่ตัวนะครับ ผมขอดูหน่อยนะ เฮ้ย วางได้อีกเหรอ แล้วก็อัพดีรออะไร ชี้เหี้ย โคตรโหด วางได้อีกปะเอาวางได้3ตัวนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Secret ของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวอีก 2-3 ตัวที่เหลือผมก็เดี๋ยวพยายามหาสุ่มจนได้ แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูละกัน วันนี้ก็เอาตัวนี้ไปก่อนละกัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เนี่ย คือแบบระยะกว้างตี AOE แบบวงรอบไปเลยนะ มอนบอกกูยังไม่ได้ขยับเลยแล้วกูตายแล้วอะไรเงี้ย <laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู